เฉาเฉานักเล่าเรื่อง PlatinumRankWrath มาแล้วครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กันในโปรเจกต์เล่าเนื้อเรื่องเกม Tales of Destiny part ที่ 4 กันนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนที่รอโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับ ที่ผมเว้นช่วงหายไปนานเลย วันนี้ก็ได้เวลาที่จะมาเล่าต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมก็จะไม่ขอพูดอะไรมากละกัน อย่างไรก็ตามในเมื่อคลิปนี้เป็นคลิป part ที่ 4 แล้ว ผมก็อยากจะขอบอกสักนิดหนึ่งว่า หากใครยังไม่ได้ดูคลิป part ก่อนๆที่ผมลงไว้ ก็ขอแนะนำว่าให้ไปดู part ก่อนๆกันก่อนนะครับ จะได้เข้าใจเนื้อเรื่องของเกมนี้ได้อย่างไม่งุนงงนะครับ ก็ตามนั้นเนาะ โอเค ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มกันเลยดีกว่า พวกสตาร์นั่งเรือจนมาถึงเมืองสโนเฟรียที่เป็นเมืองท่าของอาณาจักรแฟนดาเรีย ซึ่งทันทีที่มาถึง พวกเขาก็ได้พบกับทหารที่บาดเจ็บคนหนึ่งล้มลงต่อหน้าต่อตา ทหารคนนั้นได้บอกว่าแฟนดาเรียจบสิ้นแล้ว เนื่องจากเฮเดลเบิร์กที่เป็นเมืองหลวง ได้ถูกพวกเกรบัมจู่โจมและแตกพ่ายไปแล้ว และตอนนี้ในเมืองสโนเฟียก็เต็มไปด้วยทหารที่บาดเจ็บกับผู้ลี้ภัย ซึ่งพอพวกสตาร์เข้ามาสำรวจข้างใน ก็พบพวกทหารจำนวนมากที่บาดเจ็บอยู่จริงๆ ในตอนนั้นสตาร์ก็ได้บังเอิญพบกับอัลบาอีกครั้ง โดยอัลบาบอกว่าตัวเขากับวูดโลและเชลซีหนีออกมาจากเฮเดลเบิร์กเพื่อมายังเมืองนี้ แต่ทว่าระหว่างทางก็โดนพวกกองทัพกบฏไล่ตาม จนอัลบาพลัดหลงกับทั้งสองคน และมาถึงเมืองนี้เพียงลำพัง เขาจึงอยากให้พวกสตาร์ไปช่วยพวกวูดโลที่ยังอยู่ในป่า ด้วยคำขอร้องนั้น พวกสตาร์จึงรีบเข้าไปในป่า และพบกับวูดโลและเชลซีที่กำลังถูกศัตรูต้อนจนมุม พวกสตาร์จึงรีบกรูเข้าไปปกป้องทั้งสอง จัดการศัตรูเหล่านั้นช่วยชีวิตทั้งสองคนเอาไว้ได้ จากนั้นพวกเขาก็ช่วยพาเชลซีที่หมดสติเพราะอ่อนแรงมาพักฟื้นที่โรงเตี๊ยมในเมือง จนเธอได้สติและกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง พวกวุดโลเล่าว่าพวกเขาถูกไล่ล่ามาตั้งแต่ตอนออกจากเฮเดลเบิร์กแล้ว ซึ่งการที่พวกนั้นไล่ล่าพวกเขา นั่นเพราะแท้จริงแล้ววูดโลเป็นองค์ชายของอาณาจักรแฟนดาเรียนั่นเอง นอกจากนี้วูดโลยังเปิดเผยอีกว่าเขายังสามารถได้ยินเสียงของซอสเดียนได้ เมื่อได้รู้เรื่องนั้นเหล่าซอสเดียนจึงถามเขาว่าเขาเป็นนายของอิกทีนอสที่เป็นซอสเดียนเล่มที่ 5 หรือเปล่า แต่วูดโลก็ตอบว่าไม่ใช่ เพราะคนที่เป็นนายของอิกทีนอสก็คือราชาไอแซคผู้เป็นพ่อของเขา แต่ถ้าว่าพ่อของเขาได้ถูกเกรบัมสังหารและช่วงชิงอิกทีนอสไปเสียแล้ว ในเมื่อพวกสตาร์ตั้งใจที่จะมาจัดการกับเกรบัมอยู่แล้ว พวกเขาจึงได้ร่วมมือกับวูดโลและเชลซีเพื่อกำจัดเกรบัมและกอบกู้แฟนดาเรียกลับมา เพื่อจะไปยังเฮเดนเบิร์ก พวกสตาร์ได้เดินทางผ่านป่าและเลือกที่จะแวะพักที่เมืองซีลิวซึ่งดูเหมือนเมืองนี้ก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของพวกกบฏแล้ว ในตอนนั้นก็ได้มีทหารกบฏเข้ามาคุยกับเขา ซึ่งพอพวกนั้นเห็นแมรี่ พวกนั้นก็เข้ามาคุยกับเธอด้วยความดีใจ พอแมรี่ถามว่ารู้จักเธอด้วยเหรอ พวกนั้นก็บอกว่าเธอเคยร่วมต่อสู้ด้วยกันกับพวกเขาเมื่อ2 ปีก่อน ระหว่างที่กำลังคุยกัน ก็มีชายผมยาวที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าของกลุ่มกบฏเดินเข้ามา ซึ่งเขาคนนั้นดูตกใจมากที่ได้เห็นแมรี่ อย่างไรก็ตาม ชายคนนั้นกลับบอกเราพวกพ้องตัวเองว่า คนที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นแค่คนหน้าเหมือนเท่านั้น และให้พวกทหารไปเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปยังเฮเดนเบิร์ก ก่อนที่จะหันมาบอกกับพวกแมรี่ว่าถ้าเสร็จธุระแล้วให้รีบออกไปจากประเทศนี้ซะ ก่อนที่ชายผมยาวคนนั้นจะจากไป โดยไม่ยอมพูดอะไรต่อ อย่างไรก็ตามการได้พบกับชายคนนั้น ก็ทำให้แมรี่เกิดอาการปวดหัว ราวกับจะนึกอะไรบางอย่างออก ในระหว่างนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะรู้จักแมรี่เข้ามาทักทาย ซึ่งจากการคุยกับเธอคนนั้นก็ได้รู้ว่าแมรี่มีบ้านอยู่ที่เมืองนี้ ด้วยความคิดที่ว่าอาจจะช่วยให้ความทรงจำของแมรี่กลับคืนมา ทุกคนจึงได้พาแมรี่ไปยังบ้านของเธอ โดยในระหว่างที่แมรี่สำรวจบ้านของตัวเอง ภาพความทรงจำที่ถูกลืมไประหว่างเธอจับชายผมยาวคนนั้น ก็ค่อยๆฉายซ้ำขึ้นมาในหัว จนในที่สุดแมรี่ก็สามารถจำได้ทุกอย่างถึงสิ่งที่ลืมไป เธอเล่าว่าชายผมยาวคนนั้นมีชื่อว่าดาริสวินเซน เป็นเจ้าของดาบสั้นที่เธอพกติดตัวมาตลอด และยังเป็นสามีสุดที่รักของเธอด้วย ดาริสเป็นชายที่มีอุดมคติว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ โดยผู้คนมากมายต่างก็ฝันถึงอุดมคติแบบเกี่ยวกับดาริส ผู้คนเหล่านั้นจึงได้มารวมตัวกันภายใต้ดาริสจนเกิดเป็นกองกำลังอาสาแห่งซีริวที่พร้อมใจทำการก่อกบฏเพื่อเปลี่ยนแปลงแพนดาเรียแห่งนี้ โดยในตอนนั้นดูเหมือนดาริสจะมีปัญหากับระบบการปกครองของราชาไอแซค นั่นทำให้แม่ทัพอย่างดาริสเลือกที่จะก่อจลาจลขึ้นมาเมื่อ2 ปีก่อน ซึ่งแมรี่เองก็เลือกที่จะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับสามีของเธอ แต่ว่าพวกเธอก็ต้องพ่ายแพ้จากจำนวนศัตรูที่มีมากกว่าทำให้เหล่าพวกพ้องของเธอต่างกระจัดกระจายกันไปหมด ส่วนเธอก็ได้หลบหนีไปกับดาริสไปยังแม่น้ำทางเหนือ แต่ทว่าพวกเธอก็ถูกทหารหลวงไล่ตามมา ดาริสที่ต้องการจะปกป้องแมรี่เอาไว้ เลยเลือกที่จะเดิมพัน โดยการผลักแมรี่ตกจากหน้าผาเพื่อให้เขาถูกจับไปแค่คนเดียว และด้วยแรงกระแทกจากการตกหน้าผานั้น ก็ทำให้แมรี่สูญเสียความทรงจำมาตลอดจนถึงเมื่อครู่นี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนดาริสในตอนนี้จะร่วมมือกับเกรบัม ซึ่งแมรี่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมสามีของเธอถึงเลือกทำแบบนั้น และการที่จะรู้ได้ก็มีแต่ต้องถามกับเจ้าตัวเท่านั้น เพราะงั้นพวกเขาควรที่จะไปยังเฮเดนเบิร์กเพื่อจัดการปมปัญหาทั้งหมด เมื่อพวกสตาร์มาถึงเมืองเฮเดนเบิร์ก ก็มีทหารหลวงคนหนึ่งมารายงานกับวูดโลว่าเกบัมอยู่ภายในปราสาท แต่รอบๆเมืองก็มีทหารกลุ่มปฏิวัติคอยลาดตระเวนอยู่ทำให้ไม่อาจเข้าทางประตูหน้าได้ วูดโลก็เลยพาพวกเขาไปยังทางลับใต้ดินที่เขาเคยใช้หลบหนีออกจากปราสาท ภายในนั้นพวกเขาได้พบกับดาเซนหนึ่งในทหารหลวงของปราสาท ซึ่งดาเซนได้บอกว่าพวกทหารปฏิวัติหลงเชื่อคำหลอกลวงของเกรบัมว่าจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ และยอมให้ความร่วมมือทุกอย่างจนเป็นเหตุให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ เขายังบอกอีกว่าราชาไอแซคคิดถูกแล้วที่ฝาดล้างพวกกบฏที่ถึงขั้นมาข่มขู่เราเชื้อพระวงศ์ โดยเมื่อ2 ปีก่อนทัพกบฏเหล่านี้ได้เรียกร้องขอให้แฟนดาเลียเป็นอาณาจักรที่ไม่อยู่ใต้การปกครองของกษัตริย์ แต่ถ้าว่าราชาเลือกที่จะปฏิเสธ พวกกบฏที่ไม่พอใจจึงได้เลือกที่จะหันคมดาบใส่ราชา แมรี่ที่ได้ฟังเรื่องเหล่านั้นไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองว่าดาริสจะทำเรื่องเลวร้ายเช่นนั้น และเกิดความสับสนว่าเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ ระหว่างที่พวกสตาร์กำลังบุกเข้ามาในปราสาท พวกเขาก็ได้พบกับดาริสที่ดูเหมือนกำลังดักรอพวกเขา เมื่อเห็นว่าแมรี่เป็นพวกเดียวกันกับวูดโล เขาก็ไม่ลังเลที่จะชักดาบออกมา แล้วเข้าจู่โจมในทันที พวกสตาร์ก็เลยจำเป็นต้องประดาบกับดาริสและทำให้เขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ดาริสที่อ่อนแรงจากการประดาบได้เล่าให้ฟังถึงความจริงทั้งหมด โดยเขานั้นอยากที่จะนำพาแฟนดาเรียไปสู่ยุคใหม่ ซึ่งเป็นยุคที่อาณาจักรปกครองโดยเหล่าผู้คน แทนที่จะปกครองโดยราชาเพียงคนเดียว แต่ทว่าตัวเขาเมื่อ2 ปีก่อนนั้นใจร้อนเกินไป และพยายามที่จะเรียกร้องให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการในทันที ซึ่งราชาไอแซคยังคงมีภาระมากมายที่ต้องแบกรับเอาไว้ เขาจึงไม่อาจทำตามข้อเรียกร้องของดาริสได้ โดยตัวดาริสในตอนนั้นไม่ได้เข้าใจถึงเรื่องนั้นเลย เขาจึงเลือกที่จะก่อจลาจลเพื่อบังคับให้อีกฝ่ายทำตามที่เขาต้องการ และตัวเขารู้สึกผิดมาตลอดที่แมรี่ต้องมาพัวพันกับเรื่องนั้นด้วย ซึ่งผลจากการก่อจลาจลในครั้งนั้นทำให้เขาถูกจับไปขังในคุก ซึ่งเขาก็ได้อยู่ในนั้นนานถึง2 ปี จนกระทั่งเกรบัมช่วยปล่อยตัวเขาออกมา ซึ่งเขาตั้งใจว่าคราวนี้จะไม่ทำเรื่องเปล่าประโยชน์อย่างการก่อจลาจล และจะทำตามอุดมคติในเส้นทางที่ถูกต้อง แต่ถ้าว่าเกรบัมก็เลือกที่จะใช้วิธีการที่โหดเหี้ยม แถมเหล่าทหารอาสาก็หลงเชื่อเกบัมอย่างหน้ามืดตามัว แม้จะรู้เช่นนั้น แต่ ดาริสก็จำเป็นที่จะต้องยอมร่วมมือกับเกบัมต่อไป นั่นก็เพราะเขารู้ดีว่ายังไงสักวันหนึ่ง การก่อปฏิวัติในครั้งนี้ก็จะถูกทำให้จบลง ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้น เขาอยากที่จะขอรับผิดชอบ เป็นตัวตายตัวแทนที่รับโทษแทนเหล่าทหารอาสาทั้งหมด หลังจากที่ได้ฟังดาริสเล่าความจริงทั้งหมด วูดโลก็ได้ชักดาบออกมา แล้วบอกให้ดาริสยืนขึ้น ดาริสรู้ได้ในทันทีว่าเขากำลังจะโดนประหาร เลยยืนขึ้นมาตามคำสั่งของอีกฝ่าย และยอมรับชะตากรรมโดยไม่ขัดขืน แต่ถ้าว่าในตอนนั้นวูดโลกลับเลือกที่จะเก็บดาบ และบอกให้ดาริสรีบหนีออกไปจากที่นี่ และค่อยกลับมาหาเขาอีกทีหลังจากรักษาบาดแผลจนหายดีแล้ว วูดโลตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่เลือกทางเดินเช่นเดียวกับพ่อของตน และต้องการที่จะทำงานร่วมกับดาริสในการพัฒนาอาณาจักรแห่งนี้ แน่นอนว่าดาริสยินดีทำตามความปรารถนาของวูดโลอย่างสุดซึ้ง แมรี่ได้เข้าไปโผกอดดาริสแล้วบอกว่าเธอจะไม่ทิ้งเขาไปไหนอีกแล้ว ก่อนที่จะขอร้องกับทุกคนว่าเธอต้องการที่จะไปกับดาริสด้วย เพราะเธออยากจะคอยอยู่เคียงข้างเขาในฐานะภรรยาสุดที่รัก แน่นอนว่าพวกสตาร์เข้าใจถึงเรื่องนั้น และยอมให้แมรี่ไปกับสามีสุดที่รักของเธอ แมรี่กล่าวขอบคุณทุกคน และขอให้พวกเขาจัดการเกบัมให้ได้ ก่อนที่เธอจะออกจากปราสาทไปพร้อมกับสามีของเธอ ฝากความหวังที่เหลือเอาไว้กับพวกสตาร์ ที่หอนาฬิกาด้านบนสุดของปราสาท พวกสตาร์ได้เจอตัวเกบัมกับเนตรแห่งอาตาโมนีอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้พวกเขาจะไม่ยอมให้อีกฝ่ายหนีไปได้เด็ดขาด แม้เกบัมจะไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะไล่ตามเขามาจนถึงตรงนี้ได้ แต่เขาก็ไม่ได้มีความกลัวเกรงแม้แต่น้อย และคิดที่จะใช้อิกทินอสซอสเดียนที่ช่วงชิงมาจากราชาไอแซคในการกำจัดศัตรูตรงหน้าเขาทั้งหมด นอกจากนี้เกรบัมยังใช้พลังของเนตรแห่งอาตาโมนีในการอัญเชิญมังกรขนาดใหญ่ให้มาช่วยเขาต่อสู้ด้วยทำให้ฝั่งของสตาร์ต้องตึงมืออยู่ไม่น้อย ที่ต้องรับมือกับทั้งเกบัมกับมังกรตัวนั้นในคราวเดียวกัน แต่สุดท้ายแล้วพวกสตาร์ก็เป็นฝ่ายที่ถือไพ่เหนือฟ้าและเอาชนะเกรบัมได้ แต่ทว่าเกบัมยังคงไม่คิดที่จะยอมแพ้ และใช้อิกทีนอสที่อยู่ในมือ ดึงพลังจากเนตรแห่งอาตาโมนีเข้ามาเพิ่มพลังให้กับตัวเอง แต่ทว่านั่นเป็นการกระทำที่ไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตาย เพราะทั้งอิกทีนอสและตัวเขาไม่อาจทนพลังมหาศาลของเนตรแห่งอาตาโมนีทำให้พลังเกิดระเบิดออกมาทำลายตัวของเกรบัมเสียเอง และดูเหมือนพลังนั้นจะส่งผลต่ออิกทีนอสด้วย เพราะเมื่อวูดโลไปเก็บอิกทีนอสขึ้นมา ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมอิกทีนอสถึงไม่พูดอะไรเลย ก่อนที่จะคิดได้ว่าพลังของเนตรแห่งอาตาโมนีน่าจะทำให้ระบบในตัวอิกทีนอสเสียหายจนไม่อาจสื่อสารได้ แถมการจะซ่อมซอสเดียนนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ซึ่งไม่มีอยู่ในยุคนี้แล้ว พวกเขาจึงไม่อาจช่วยอะไรอิกทีนอสได้ในตอนนี้ อย่างไรก็ตาม แม้เกบัมจะตายไปแล้ว ภารกิจของพวกเขาก็ยังคงไม่จบ เนื่องจากพวกเขาต้องเอาเนตรแห่งอาตาโมนีกลับไปที่เซนกาซะก่อน แต่ทว่าสตาร์ก็ได้เสนอขึ้นมาว่า พวกเขาควรที่จะทำลายเนตรแห่งอาตาโมนีลงตรงนี้ เพราะในเมื่อสิ่งนี้คือต้นเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของพวกคน ก็ควรที่จะทำลายมันให้หายไปจากโลกซะ แต่ถ้าว่าเราซอสเดียนก็ได้แย้งว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะหากเนตรแห่งอาตาโมนีถูกทำลายได้ พวกเขาคงทำลายมันไปตั้งแต่เมื่อพันปีก่อนแล้ว แต่สตาร์ก็ยังคงยืนยันว่าพวกเขาควรที่จะลองดู ซึ่งทุกคนต่างเห็นด้วยกับความคิดนั้น และเลือกที่จะรวมพลังกันเพื่อทำลายเนตรแห่งอาตาโมนีแต่สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เราซอสเดียนบอกไว้จริงๆ เพราะไม่ว่าพวกเขาจะโจมตีไปเท่าไหร่ เนตรแห่งอาตาโมนีก็ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลย พวกเขาจึงไม่มีทางเลือก และจำเป็นต้องนำมันกลับไปยังเซนการ์ดตามแผนเดิม เมื่อทุกคนกลับมาถึงเซนการ์ดราชาก็กล่าวขอบคุณพวกเขาที่ทำภารกิจได้สำเร็จลุล่วง แน่นอนว่าเขายินดีที่จะทำตามที่รับปากเอาไว้ นั่นก็คือการอภัยโทษให้กับสตานและลูตี้ รวมไปถึงยินดีที่จะให้สตานได้เป็นทหารหลวงของอาณาจักรด้วย แต่ถ้าว่าพอพูดถึงเรื่องนั้น สตานกลับบอกว่าเขาเปลี่ยนใจเรื่องนั้นแล้ว เพราะหลังจากที่เขาได้พบปะผู้คน และเห็นสิ่งต่างๆมากมายจากการเดินทาง เขาก็รู้ว่าตัวเองยังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ และอยากที่จะเห็นโลกและผู้คนให้มากกว่านี้ เพราะงั้นเขาเลยไม่อาจตอบรับเรื่องที่จะเป็นทหารหลวงได้ และอยากที่จะกลับไปยังบ้านเกิดก่อน เพื่อที่จะคิดว่าเขาควรเอายังไงต่อ ซึ่งราชาก็ยอมรับในการตัดสินใจของสตานและบอกว่าเมื่อใดที่เขาพร้อมจะมาเป็นทหารหลวง ทางอาณาจักรก็ยินดีต้อนรับเสมอ แต่อย่างไรก็ตาม เขาจำเป็นที่จะต้องทิ้งดิมลอสเอาไว้ที่นี่ เนื่องจากเดิมทีดิมลอสเป็นสมบัติของทางอาณาจักรมาตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งสตานก็ไม่มีอะไรคัดค้านถึงเรื่องนั้น หลังจากคุยกับราชาของเซนกาเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาที่แต่ละคนจะต้องแยกจากกัน โดยวุฒโลต้องกลับไปยังแฟนดาเลีย เพื่อทำหน้าที่ราชาคนใหม่ของอาณาจักร เชลซีก็จะไปกับวุฒโลเพื่อคอยเป็นผู้ช่วยของเขา ฟีเลียเลือกที่จะกลับไปยังวิหารที่เธอจากมา และทำหน้าที่ในฐานะนักบวชหญิงเช่นเดิม ส่วนสตานก็ต้องส่งคืนดิมลอสให้กับอาณาจักร โดยก่อนหน้านั้นเขาได้บอกลากับอีกฝ่าย และสัญญาว่าเจอกันครั้งหน้าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ หลังจากส่งมอบดิมลอสเรียบร้อย สตานก็ได้คุยเพื่อบอกลากับลีออน และได้ขอที่จะจับมือกับลีออนในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง แม้ตอนแรกลีออนจะยังคงหัวแข็ง แล้วบอกว่าเขายังคงเกลียดคนที่ทำตัวตามสบาย ไม่ระมัดระวัง และทำตัว friendly อย่างอีกฝ่ายที่สุด แต่สุดท้ายเขาก็ยอมที่จะจับมือกับสตานด้วย เมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องออกเดินทางจากเมืองนี้ สตานก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขายังไม่ได้บอกลาลูตี้ เขาจึงได้ออกตามหาเธอ จนกระทั่งพบกับลูตี้กำลังนั่งมองทะเลยามเย็นอยู่บนหน้าผา ลูตี้บอกว่าเธอได้เงินรางวัลจากกิลโก้แล้ว เพราะงั้นจากนี้ไป เธอไม่จำเป็นต้องหาเงินอย่างเอาเป็นเอาตายอีกต่อไป และจะไปหาคนที่กำลังรอเธออยู่ ซึ่งแท้จริงแล้ว เธอมาจากบ้านเด็กกำพร้าที่อยู่ในเมืองเทสตาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเซนการ์ดแห่งนี้มากนัก และเงินที่ได้มาก็เพื่อเหล่าเด็กกำพร้าที่กำลังรอการกลับมาของเธอ หลังจากที่สตานกับรูตี้พูดคุยและหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ก็ถึงเวลาที่สตานต้องแยกจากเธอกลับไปยังบ้านเกิด ทั้งสองจึงได้บอกลาแล้วแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเอง ทุกคนในตอนนั้นต่างคิดว่าเรื่องวุ่นวายได้จบลงไปแล้ว แต่ถ้าว่าแท้จริงแล้วนี่เป็นเพียงความสงบสุขชั่วคราว ก่อนที่พายุลูกใหญ่จะก่อกำเนิดขึ้น และพวกเขาทั้งหลายมีชะตากรรมที่จะต้องต่อสู้ร่วมกันอีกครั้ง เพื่อปกป้องโลกใบนี้ เอาละครับก็สำหรับ part นี้ผมก็จะขอตัดจบแค่นี้ก่อน เอาไว้จะมาเล่าต่อกันใน part หน้านะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์กันเข้ามา เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเล่าซีรีส์นี้ต่อไปด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะ donate เพื่อสนับสนุนผม ก็สามารถ donate ได้ทางลิงก์TipMe ที่อยู่ใต้คลิป หรือจะ donate ผ่านทาง Super Thanks ของ YouTube ก็ได้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้ผมยังมีช่องทาง Facebook และ Twitter เอาไว้สำหรับพูดคุยกันด้วย ซึ่งทุกคนสามารถไปกดติดตามกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ และหวังว่าจะได้เจอทุกท่านอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ บายบาย